เราชนะแจ้งเตือนไม่ควรทำอาจถูกตรวจสอบภายหลัง 5 สิ่งไม่ควรทำโครงการเราชนะ วันนี้ครับผมมีเรื่องสำคัญมากมาแจ้งเพื่อนพี่น้องที่เข้าร่วมโครงการเราชนะครับ ไม่ว่าจะอยู่กลุ่มไหนก็แล้วแต่นะครับ กลุ่ม 1 กลุ่ม 2 กลุ่ม 3 กลุ่ม 4 นะครับ กลุ่ม 1 คือกลุ่มที่เป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ กลุ่ม 2 ก็คือเป็นกลุ่มที่มีฐานข้อมูลในแอปเป๋าตังครับ กลุ่มคนละครึ่งเราเที่ยวด้วยกัน กลุ่มที่ 3 ก็คือกลุ่มที่ลงทะเบียนในเว็บไซต์เราชนะ .com รวมถึงและกลุ่มที่ 4 ครับ กลุ่มที่ ไปสมัครโครงการเราชนะนะครับที่ธนาคารกรุงไทยนะครับ หรือตามแหล่งต่างๆ ที่ต่างๆนะครับที่เปิดให้สมัครนะครับ ไม่ว่าคุณอยู่กลุ่มไหนครับ เรื่องนี้สำคัญมากสำหรับคุณนะฮะผมมี 5 สิ่งที่คุณไม่ควรทำในโครงการเราชนะครับ และเป็นการแจ้งเตือนนะฮะ สำคัญมากๆเดี๋ยวเราไปดูทีละข้อกันเลยครับ เริ่มตั้งแต่ข้อที่ 1 ครับ ข้อที่ 1 ก็คือเรื่องใช้จ่ายผิดวัตถุประสงค์ครับ ใช้จ่ายผิดวัตถุประสงค์เนี่ยคืออะไรบ้างครับ คือหนึ่งก็คือแลกเงินสดนะฮะ โครงการเราชนะเนี่ยเราต้องใช้เงินหรือว่าใช้สิทธิ์เนี่ยผ่าน แอปพลิเคชันเป๋าตัง G Wallet ในโครงการเราชนะนะครับ หรือนะฮะบางท่านถ้าเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ คุณก็ใช้ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบางท่านเป็นบัตรประชาชนนะฮะกลุ่ม 4 บัตรประชาชนก็คือใช้บัตรประชาชน กลุ่ม 1 ก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับกลุ่ม 2 กลุ่ม 3 ก็คือใช้แอปพลิเคชันเป๋าตัง G Wallet โครงการเราชนะนะครับ ตรงนี้เนี่ยไม่ว่าจะอยู่กลุ่มไหนคุณไม่สามารถแลกเงินสดได้ คุณต้องใช้เงินตามที่ของคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับแอปเป๋าตังหรือว่าจะเป็นบัตรประชาชนนะครับ แลกเงินสดถือว่าใช้จ่ายผิดวัตถุประสงค์ครับ คุณอาจจะโดนตรวจสอบภายหลังได้ครับ มันเป็นยังไงครับ การแลกเงินสดก็คือการสแกนจ่าย แต่ไม่มีการซื้อขายสินค้ากันจริง คุณสแกนจ่ายตามปกติเลยสแกนยิงนู่นนี่นั่นนะครับ แต่ไม่มีการซื้อขายไม่มีการแลกเปลี่ยนสินค้าจริง นะ ก็คือหรือไม่มีการแลกเปลี่ยนเงินกับสินค้ากันจริงนะคือคุณยิงจ่ายแต่คุณไม่เอาของนะฮะก็ร้านอาจจะให้เงินคุณสมมุติว่าคุณยิงจ่ายไป100คุณอาจจะเอา90นะให้ร้านไป10 บาทหรืออะไรเงี้ยไม่ว่าคุณจะตกลงยังไงครับ การทำแบบนี้ถือว่าเป็นการใช้จ่ายผิดวัตถุประสงค์ครับ ถือว่าคุณอาจจะโดนตรวจสอบสิทธิภายหลังครับ ไม่ควรทำอย่างยิ่งครับ นี่คือข้อที่ 1 ครับ ต่อไปมาดูข้อที่ 2 ครับ ข้อที่ 2 คือใช้จ่ายได้เฉพาะร้านที่ร่วมโครงการเราชนะเท่านั้นครับ ตรงนี้ครับบางท่านเนี่ย เนียนนะฮะไปใช้จ่ายในร้านค้าที่ไม่ใช่ร่วมโครงการเราชนะนะครับ ซึ่งจริงๆถ้าใช้ผ่านแอปเป๋าตังก็ใช้ไม่ได้หรอกครับ แต่บางท่านก็อย่างที่บอกไปแลกเงินสดแล้วก็ไปทำอย่างนั้น ตรวจสอบเจอก็โดนจับผิดเหมือนกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยร้านที่ร่วมโครงการเราชนะเท่านั้นนะครับ จริงๆมันจะมีหลักๆเนี่ยมีสินค้าที่ห้ามซื้อนะครับ ก็จะมีไม่กี่อย่างนะ ผมมี5ซื้ออยู่5อย่างนะ คุณไปดูคลิปนั้นได้หลังวิดีโอนี้นะครับ จะมีคลิปนั้นแนะนำอยู่นะครับ หรือกดชื่อนี้เลื่อนลงมาดูได้ครับ อันนี้ก็คือคุณต้องเลือกซื้อเฉพาะร้านที่เข้าร่วมโครงการเราชนะเท่านั้นครับต่อไปข้อที่3ครับห้ามซื้อสินค้าที่ห้ามซื้อนะฮะ ห้ามซื้อนะฮะเรามาดูกันครับสินค้าที่เข้าร่วมโครงการเราชนะมีอะไรบ้างก็คือร้านธงฟ้านะฮะอะไรที่มีแอปถุงเงินก็คือ คนละครึ่งเราเที่ยวด้วยกันแล้วก็เราชนะนะครับ หลักๆเนี่ยห้ามซื้อนะฮะ คุณไปดูคลิปนั้นนะครับแต่คร่าวๆผมบอกก็จะมีลอตเตอรี่นะครับผมก็แอลกอฮอล์อะไรพวกนี้ฮะแล้วก็ หลักๆก็จะมีอยู่นะประมาณนั้นนะครับแล้วก็ทองคำนะฮะไม่ได้นะครับ อะไรประมาณนั้นนะครับแต่บริการได้นะครับพวกตัดผมอะไรพวกนี้ได้นะฮะสำหรับโครงการก็คือร้านที่ร่วมโครงการเราชนะครับ แต่ถ้าดูแบบเต็มเลยนะฮะผมมีพูดเอาไว้ครับเป็น5สิ่งนะฮะพูดละเอียดมากครับไปดูคลิปนั้นดูหลังวิดีโอนี้หรือกดชื่อคลิปนี้เลื่อนลงมาดูได้ครับ ตรงนี้ก็คือเป็นสิ่งที่สินค้าที่คุณห้ามซื้อโดยเด็ดขาดนะครับ อันนี้ก็คือถ้าเกิดคุณทำไปซื้อ ในร้านค้าที่ห้ามซื้อนะครับคุณอาจจะตอบภายหลังและถูกตัดสิทธิ์ได้นะครับ ต่อไปครับข้อที่4ครับ ห้ามเปิดร้านค้าเราชนะปลอมเพื่อรับเงินเราชนะ บางท่านเล่นกันอย่างนี้เลยนะครับ ไปเปิดร้านในโครงการเราชนะครับเข้าในเว็บไซต์เราชนะ .com ไปเปิดร้านเรียบร้อยเลยนะฮะ เปิดร้านเสร็จสับอะไรปุ๊บนะฮะ ก็เปิดร้านปลอมพอเปิดเสร็จ ก็แลกเงินสดกันใหญ่เลยนะครับนะฮะเพราะว่าเงินสดเนี่ยเขาก็จะโอนผ่านธนาคารของกรุงไทยใช่ไหมครับก็จะเข้าอีกบัญชีหนึ่งของคุณไปทีนี้ก็ ถ้าเกิดโดนจับได้ครับโดนยาวนะครับ เผลอๆโดนตรวจสอบแล้วก็ริบเงินคืนและไม่พอโดนปรับอีกนะฮะแล้วอาจจะโดนคดีอีกมากมายครับดังนั้นเนี่ย ไม่ควรทำอย่างยิ่งครับเพราะว่าเขาให้ใช้ยังไงก็ใช้อย่างนั้นผมแนะนำนะฮะไม่ควรจะเปิดร้านปลอมเลยนะครับ ทำให้มันปกติจะดีที่สุดนะครับและนี่คือข้อที่4นะครับห้ามเปิดร้านค้าเราชนะปลอม เพื่อรับเงินเราชนะครับถ้าเกิดคุณพบเห็นใครนะฮะ ที่เปิดร้านปลอมนะครับรีบเตือนเขาบอกว่าอย่าทำเลยนะฮะมีโอกาสที่คุณจะโดนตรวจสอบภายหลังแล้วคุณจะเสียเวลา แล้วก็เสียเงินด้วยนะฮะบางทีเงินที่คุณได้ไปคุณอาจจะต้องคืนทั้งหมดแล้วก็ต้องเสียค่าปรับอีกนะครับขาดทุนนะฮะไม่ work ไม่คุ้มครับ ต่อไปข้อสุดท้ายครับ สิ่งที่ไม่ควรทำข้อที่5ครับ ห้ามชักชวนคนอื่นทำผิดนะฮะทั้งร้านค้าและผู้ใช้สิทธิ์ อันนี้สำคัญมากนะบางท่านเนี่ยชักชวนกันนะฮะชักชวนพอทำแล้วเฮ้ยมันได้เงินง่ายเฮ้ย เป็นเปิดรับโอ้ยเราชนะยิงกันโอ้ยใครยิง นะฮะ100 บาทเอา10 บาทโอ้ยมันง่าย หา10 คนก็ได้100แล้วได้ฟรีๆเลยไม่ต้องทำอะไรเลย บางท่านเอา20 บาทเลย100 บาทเอา20 บาทหา5 คนก็ได้100 บาทแล้วโอ้ยมันฟังดูแบบนั้น ห้ามชักชวนเด็ดขาดนะครับ ผิดนะครับ ผิด เช่นนะฮะทำอะไรครับที่ผิด ผู้ใช้สิทธิ์ชวนร้านค้าแลกเงินสดนะฮะ ผู้ใช้สิทธิ์นะครับ ไม่ว่าคุณจะใช้สิทธิ์โดยอะไรครับ ชวนร้านค้าเฮ้ย เราแลกเงินสดกันไหมนะฮะ100 บาท ผมให้คุณ20เลยนะฮะโอเค อย่างนี้ผิดนะครับผมแบบนี้คือผิด วัตถุประสงค์ครับ แล้วก็หรืออีกอันหนึ่งนะฮะก็คือร้านค้าชวนผู้ใช้สิทธิ์แลกเงินสดนะครับ ร้านค้าชวนผู้ใช้สิทธิ์แลกเงินสดก็ผิดเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันร้านค้าไม่ควรจะชวนนะฮะร้านค้าเป็นคนที่รักษาคุณจะต้องทำถูกกฎอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นคุณอย่าทำผิดซะเองนะเพราะถ้าเกิดคุณทำผิด คุณจะโดนปิด ร้านค้าของคุณทิ้งเลยนะฮะเรียกว่าโดนปิดร้านค้าคุณทิ้ง คุณก็จะไม่ได้ร่วมโครงการคนละครึ่งเราชนะ แล้วอนาคตอาจจะมีโครงการอะไรอีกมากมายครับ คุณจะสูญเสียโอกาสที่จะได้เงินมากมายมหาศาล จากโครงการเหล่านี้อีกเยอะแยะครับ เพราะว่าคุณก็รู้อยู่แล้วนะครับ ร้านค้าเนี่ยที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเราชนะเนี่ยยอดขึ้นหลายเท่าเลย 2-3 เท่า หรือบางท่านก็เป็น10 เท่าเลยนะครับ เรียกได้ว่า ไม่ควรจะเสียโอกาสตรงนี้ไปครับไหนๆคุณก็ได้โอกาสที่เป็นร้านค้าเหล่านี้แล้วนะครับ คุณไม่ควรจะปล่อยให้โอกาสที่ของคุณมีเนี่ยสูญเสียไปอย่างง่ายๆอย่างนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยคุณต้องรักษา โอกาสของคุณเอาไว้นะครับ ร้านค้าก็อย่าชวนเลยนะครับ และนี่คือเรื่องสำคัญ 5 ข้อนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสรุปอีกทีนะครับ มาสรุปอีกทีนะครับ 5 ข้อนะครับที่ไม่ควรทำในโครงการเราชนะครับ และแจ้งเตือนนะครับ ไม่ควรทำตรวจสอบสิทธิ์ตรวจสอบภายหลังได้นะครับ สิ่งที่ไม่ควรจะทำเลย ข้อที่1ครับใช้จ่ายผิดวัตถุประสงค์ครับ คือแลกเงินสดก็คือไม่มีการซื้อขายสินค้ากันจริง ยิงจ่ายเงินแต่ว่าไม่แลกเปลี่ยนสินค้ากันครับ ข้อที่2คือใช้จ่ายได้เฉพาะร้านค้าที่ร่วมโครงการเราชนะเท่านั้นครับ อันนี้นะครับ บางท่านไปซื้อสินค้าที่ไม่เราชนะผิดนะครับ 3ครับห้ามซื้อสินค้าที่ห้ามซื้อครับ ก็คือต้องซื้อสินค้าที่ซื้อได้ในโครงการครับ ผมก็บอกไปแล้วครับ ไปดูคลิปนั้นได้ครับ แต่หลังวิดีโอนี้จะมีนะครับ สินค้าที่ห้ามซื้อไปดูคลิปนั้นนะครับ หลังวิดีโอนี้จะมีคลิปนั้นแนะนำครับ หรือกดชื่อคลิปนี้เลื่อนลงมาดูได้ แล้วก็ 4 ห้ามเปิดร้านค้าเราชนะปลอมเพื่อรับเงินเราชนะครับ แล้วก็สุดท้าย 5 ห้ามชักชวนคนอื่นทำผิดร้านค้าและผู้ใช้ทั้งร้านค้าและผู้ใช้สิทธิ์นะครับ เช่นผู้ใช้สิทธิ์ชวนร้านค้าแลกเป็นเงินสด หรือร้านค้าชวนผู้ใช้สิทธิ์แลกเงินสดครับ ไม่ควรทำอย่างยิ่งครับ และนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ครับ ถ้าอยากรู้ข้อมูลตรงไหนบอกผมใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้หรือกดชื่อคลิปนี้แล้วแอดไลน์มาถามผมได้ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมผมมาตลอดนะครับ ถ้าเกิดคุณอยากหาเงินออนไลน์นะครับกดชื่อคลิปนี้เลื่อนลงมาที่ล่างสุดจะมีโอกาสทางการหาเงินออนไลน์ไปดูคลิปนั้นได้ครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนไปแล้วครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ ผมรักคุณครับ